หมายไม่น่ามีปลานะครับก็เราใช้กบยางแก้คันนะครับ ร่องเล็กๆครับร่องบีบเอาเอาเนียนไปถึงไหนแล้วเจ๋ง อืมเนียนอีกแล้ว โอ้ยมีขยับน้ำ ขยับน้ำไม่เลยตรงที่ผมตกไปนะครับมีตัวขยับน้ำตัว นั่นแหละตรงนี้เลย นั่นอืมโดนครับ ขยับน้ำ เอาจนได้ครับก็พื้นที่สวยๆนะครับก็ใช้กบยางลองดูนะครับก็ได้ผลครับส่งน้อยๆก็อยู่นะครับ ก็ กัดเข้าไป เนี่ยครับกบยางแก้คันนะครับสีเอองับมือ สีชมพูนะครับสีสวยนะครับโอเคครับกบยางแก้คันสีชมพูนะครับ เหมาะกับร่องเล็กๆนะครับ action แบบ ขาเตะอย่างนี้นะครับก็เรียกปลาได้ดีนะครับโอเคครับกบยางแก้คันสีชมพูนะครับ สุดยอดมากครับ